สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีจะมาอัปเดตต้นเสาวรสค่ะที่ได้ทำการเสียบยอดเอาไว้นะคะ ระยะเวลาผ่านมา2 อาทิตย์แล้วค่ะ เริ่มติดรากแล้ว2 อาทิตย์เองค่ะ รากขาวๆค่ะ นี่คือรากของเขานะคะ รากติดเยอะมากๆ นี่ก็คือรากค่ะ แค่2 อาทิตย์เองค่ะ ซึ่งวิธีทำบีได้ ลงเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ปักชำเสาวรส ยอดของเขานะคะ รากของเขาติดดีมาก รากของเขาทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวรออีกสักนิดนึง แล้วก็เอาลงดินได้ค่ะ สวยมากๆ เดี๋ยวบีจะเปิดขวดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เขาเริ่มแตกยอดใหม่แล้วนะคะ ดูดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงค่ะ แล้วก็จะเอาลงดินค่ะ ชำยอดของเสาวรสนะคะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ